สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับกระผมกู๊ดจีเกมและเกม Battleops อันนี้ด่านสุดท้ายของด่านที่หนึ่งนะมีสามด่านใหญ่ด่านที่สิบแปดแล้วเนี่ย วางระเบิดต่อครับเดี๋ยวจะมีฮอมารับเรา อันนี้อยู่ชั้นบนสุดแล้วของตึก เดี๋ยวได้มันแน่ อ่าฝนก็ตก <laughs> เนี่ย มันจะ ให้เราทำภารกิจก็คือว่า วางระเบิดตึกนี้ทิ้งเพื่อไม่ให้เป็นที่ซ่องสุมของ บรรดาผู้ก่อการร้ายทั้งหลายแหล่ อ่าเดี๋ยวเจอกับ มหาสงครามมันนี่ขึ้นไปเลยทีเดียว เชิบอ่า มาแล้วครับ เอานี่ดีกว่าเนาะคุณผู้ชม มันดี หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน รีโหลด โอ้โห สู้กันบนดาดฟ้าท่ามกลางสายฝนครับคุณผู้ชม วิ่งทะเลอทะล่าออกมาทำไมเออ วิ่งออกมาทำไม ตัวเธอ <laughs> อืม หลบก่อนครับหลบก่อนหลบก่อน สถานการณ์ต้องหาที่กำบัง มา ลุยต่อครับ แค่ลูกปืนนี่มันก็มีวิถีโค้งเลย <laughs> มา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 ให้พี่ซันโบเถอะ ลองจังเลยนะ เอ้ยเหลือคนสุดท้ายแล้วไปนู่นแล้วคุณผู้ชม ไอ้มึงนี่ <laughs> เออ นะรีโหลดไว้ก่อน โอ้โห ท่ามกลางสายฝน อ่าไปยังจุดนัดพบมันนะฮอรออยู่นะพระเอกจะสไลด์ไปละอะชึบ โอ้โห พระเอก ฟิวทัน เอ๊บเอ้าปีนขึ้นไปเออดูผลงานดูผลงาน หันมามอง ดูทีเนี้ย ระเบิดหมดแล้วตึกที่พระเอก มาวางระเบิดตั้งแต่ชั้นแรก ยันชั้น เขาเรียกอะไรดาดฟ้าไง <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องกู๊ดจีเกมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ